วันนี้นะคะอลิสนะคะมีข่าวใหม่ล่าสุดนะคะทุกคนสำหรับดีลเลอร์ทุกคนนะคะเมืองปันสุขนะคะทุกคนที่เติมเงินนะคะเติมเงินในระบบนะคะเมืองปันสุขของเรานะคะ เพียงเติมเงินนะคะทุก 100 บาทรับ 1,000 ยักษ์โทเค็นนะคะตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ การรับเหรียญนะคะการรับเหรียญนะคะรับ ได้ที่นะคะ ยักษ์โทเค็น .bit นะคะทุกคน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะทุกคนกดเคลมเหรียญนะคะรับเหรียญได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถเช็คนะคะเช็คว่านะคะเหรียญเข้านะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 นะคะทุกคน 2 กรกฎาคมนะคะเดี๋ยวลิศวันนี้จะพามาเติมนะคะเติมเงินในเมืองปันสุขนะคะเพื่อรับนะคะยักษ์โทเค็นนะคะเติมร้อยรับพันเหรียญยักษ์โทเค็นนะคะทุกคนเรามาเริ่มทำกันได้เลยนะจ๊ะใครที่นะคะยังทำไม่เป็นนะคะมาทำพร้อมกันกับลิศได้เลยจ้ะ ขั้นตอนแรกนะคะเข้านะคะเมืองปันสุขของเรานะคะทุกคนตรงนี้นะจ๊ะ ของลิศนะคะเข้ารหัสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลิศออกก่อน มาแล้วนะคะเข้าสู่ระบบค่ะกดเข้าสู่ระบบนะคะ กดเสร็จนะคะเข้ารหัสของตัวเองนะคะแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ อ้าวแล้วให้คุณสังเกตตรงนี้นะคะเติมเงินเติมแพ็กเกจนะคะกดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดตรงนี้จ้า แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะคะเราจะเห็นนะคะเติมเงินสมัครแพ็กเกจนะคะให้คุณเลือกนะคะให้คุณเลือกเติมเงินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะคะ จะเห็นนะคะตรงนี้นะคะ100นะคะให้คุณคลิกตรงนี้นะคะ แล้วนะคะเลือก100นะคะตรงนี้จะมีช่องทางนะคะช่องทางการจ่ายนะคะมีนะคะ จ่ายผ่านน้องยักษ์นะคะแล้วก็จ่ายผ่าน QR code นะคะอลิซจะเลือกนะคะจ่ายผ่าน QR code ค่ะทุกคน กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะทุกคนเขาจะสรุปนะคะ เบอร์โทรของเราแล้วก็ QR code นะคะชำระนะคะทุกคน เราก็กดชำระได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแคปไว้นะคะแล้วก็ไปจ่ายผ่านนะคะแอปธนาคารของเรานะคะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานะคะ จะนะคะกดเคลมที่ไหนนะคะทุกคน กดเคลมที่ไหนนะคะที่นะคะ yaktoken.bit นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะพิมพ์นะคะ yaktoken.bit นะคะแล้วก็นะคะกดเข้าสู่ระบบจ้ะทุกคนใครที่ยังไม่ลงทะเบียน yaktoken.bit นะคะเดี๋ยวอลิซจะวางนะคะวิธีการลงทะเบียนนะคะคลิปวิดีโอให้นะคะกดเข้าไป3ขีดค่ะแล้วก็นะคะกดล็อกอินค่ะ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาจะยังนะคะกดเคลมไม่ได้นะคะเราจะกดเคลมได้ในวันที่1นะคะกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะทุกคนพอมาหน้านี้เสร็จนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดรูปคนค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอนะคะพอเราเติมเงินนะคะทางบริษัทนะคะ เขาจะนะคะ ยิงนะคะยิงเหรียญให้เรานะคะเหรียญยักษ์โทเค็นของเรานะคะที่ตรงนี้นะคะเราสามารถนะคะเข้ามากดเคลมเหรียญนะคะได้นะคะตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะทุกคนวันนี้นะคะลิศนะคะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับนะคะยิ่งเติมยิ่งได้กับเติมร้อยแลกพันนะคะยักษ์โทเค็นของเรานะคะทุกคน แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเข้าไปเติมกันเยอะๆนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็นะคะจะหมดเขตนะคะวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 นะคะ มิถุนายนเท่านั้นนะคะ ทุกคนเข้ารีบไปเติมนะคะสำหรับดีลเลอร์ทุกคนนะคะที่นะคะอยากสะสมนะคะ Yaktoken นะคะไว้ครอบครองนะคะทุกคน วันนี้นะคะลิศนะคะมาแบ่งปันให้สำหรับพวกเราเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนะคะลิศจะนะคะมาอัพคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ไว้ให้สำหรับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พบเจอเท่านี้นะคะ รักๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ